สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพลวัชร์เครื่องยนต์จำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องยนต์การเกษตร เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องยนต์ KAWAMA ห้าร้อย ดี กันนะครับ เครื่องยนต์ KAWAMA ห้าร้อย ดี เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็ก ระบายความร้อนด้วยอากาศครับ ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ซีซี พิกัดอยู่ที่ สามจุดห้า แรงม้า ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาดูที่รูปลักษณ์ภายนอกกัน ตัว KAWAMA ห้าร้อย ดี ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับสีแดงสดครับ ถังน้ำมันจุน้ำมันเชื้อเพลิงได้ที่ สาม ลิตรนะครับ น้ำมันเครื่องที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตร มาพร้อมกับกรองอากาศแบบเปียกนะครับ เพิ่มการดักจับฝุ่นละอองได้มากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปจะเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ การใช้งานเบื้องต้น อันดับแรกเราต้องเติมน้ำมันเครื่องครับ เราจะเติมน้ำมันเครื่องที่ เจ็ดร้อย มิลลิลิตรนะครับ หรือ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรครับ เราจะเติมที่น้ำมันเครื่องครับ ให้ปิดเปิดจุกออก อ่า ต่อไปก็เติมน้ำมันเครื่องลงไปนะครับ ค่อยๆเติมนะครับ ครับ หลังจากเติมเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการปิดฝาน้ำมันเครื่องนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ฝาน้ำมันเป็นฝาน้ำมันหมุนแบบเกลียวนะครับ น้ำมันที่เติมเป็นน้ำมันดีเซลนะครับ โอเค ปิดฝาถังนะให้ให้สนิทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเติมน้ำมันกรองแบบเปียกนะครับ แกะไส้กรองออกด้วยนะครับครับ ต่อไปจะเป็นการเติมน้ำมันเครื่องของกรองเปียกนะครับ ให้เติมลงไป ให้เติมน้ำมันลงไปนะครับ ที่กรองเปียก ให้เติมไปแค่ถึงตรงบ่าของถ้วยกรองนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นการเอาไส้กรองนะครับ ประกบเข้าไปสอดเข้าไปตรงกลางนะครับ ประกอบคืนที่เดิมอ่ะ จากนั้นเราก็ชโลมน้ำมันนะครับ ชโลมน้ำมันเครื่องลงไปที่ไส้กรองนะครับ ไม่ควรที่จะเติมลงไปเยอะนะครับเติมไปเล็กน้อยก็พอ ข้อควรระวังนะครับไม่ควรที่จะให้น้ำมันเครื่องเข้าไปในท่อ ไอ ดี นะครับเพราะอาจจะทำให้เครื่องยนต์มีปัญหาได้ครับ พอเติมเสร็จแล้วก็ ปิด กรองน้ำมันครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ การสตาร์ทเครื่องยนต์อันดับแรกก็ต้อง กด วาล์วลงนะครับ แล้วจากนั้นก็ดึง recoil สตาร์ทครับ สี่ถึงห้า ครั้งครับเพื่อเป็นการไล่น้ำมันนะครับ อ่ะหลังจากดึง recoil สตาร์ทเสร็จแล้วก็มาหมุนที่ตรงคันเร่งครับ หมุนคันเร่งให้เร่งนิดเล็กน้อยนะครับแล้วก็บิดให้แน่น นี่หมุนหมุนคันเร่งเร่งให้เล็กน้อยนะครับหมุนให้แน่นครับ อ่ะ หลังจากหมุนแน่นเสร็จแล้วก็ดึง recoil สตาร์ทนะครับ ให้ตึงให้ตึงครับในระยะที่สั้นที่สุดนะครับเพื่อเป็นให้มันอยู่ในจังหวะกำลังกำลังอัดครับ แล้วจากนั้น กดวาล์วลงครับ แล้วก็สตาร์ทได้เลยครับ
ครับถ้าเราไม่ทำตาม ขั้นตอนการสตาร์ทที่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้เกิดอาการ kick back นะครับหนึ่งเนี่ย ไอ ดี จะถูกดูดเข้าจากทางไอเสียนะครับและไอเสียเนี่ยจะปล่อยออกจากทาง ไอ ดี นะครับก็คือเราจะสังเกตได้ว่าจะมีควันไอเสียเนี่ยออกจาก หม้อกรอง ไอ ดี นะครับและสองเนี่ยจะทำให้ เครื่องยนต์หมุนกลับด้านนะครับโดยปกติเนี่ยเครื่องยนต์ทั่วไปหรือเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์หมุนขวานะครับหรือตามเข็มนาฬิกานะครับถ้าเกิดการ kick back เนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยจะหมุนกลับทางเป็นหมุนซ้ายนะครับเพลาด้านหน้าเนี่ย จะหมุนกลับทางนะครับจากขวามาซ้ายนะครับจะส่งผลให้เครื่องยนต์และอุปกรณ์ต่อพ่วงเนี่ยเสียหายได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับในลำดับต่อไปก็คือการบำรุงรักษาเครื่องนะครับอันดับแรก คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในครั้งในเครื่องยนต์ใหม่ครั้งแรกนะครับจะต้องเปลี่ยนในชั่วโมงที่ยี่สิบนะครับ แล้วหลังจากนั้นในทุกๆห้าสิบชั่วโมงก็ให้เปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องหรือการใช้งานเครื่องทุกครั้งนะครับ ให้ทำการเช็คให้ทำการเช็คน้ำมันเครื่องนะครับว่าน้ำมันเครื่องอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่นะครับ แล้วจากนั้น ก็มาเช็คที่ หม้อกรองอากาศครับหลังจากเช็คหม้อกรองอากาศก็ให้เปิดหม้อกรองอากาศดูนะครับ ให้เปิดหม้อกรองอากาศดูนะครับ แล้วดูว่าน้ำมันอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่นะครับ แล้วก็เช็คว่าน้ำมันนี้มีความสกปรกหรือไม่ครับ หลังจากนั้นก็มาเช็คที่กรองอากาศครับ ว่ากรองอากาศนี้มีความสกปรกหรือไม่ครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันเครื่องมีความสกปรกหรือกรองอากาศมีความสกปรกก็ให้ถอดกรองอากาศออกไปล้าง แล้วก็เป่าเช็ดให้แห้งก่อนที่จะนำมากลับมาติดตั้งใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอ การใช้งานเบื้องต้นของเครื่องยนต์ KAWAMA ห้าร้อย ดี ได้เพียงเท่านี้ครับ